ให้ไพ่เล่าเรื่องของคุณภายใน 7 วันนี้ค่ะ 9 ไม้เท้า 6 เหรียญ Queen of Wands ก็ยังเป็นราชินีไม้เท้านะคะ ช่วงนี้ถ้าใครมีปัญหาเรื่องงานนะคะ ไม่ว่าติดขัดเรื่องอะไรนะคะ หรือคุณกลัวคุณกังวล เกี่ยวกับปัญหาเรื่องงานหรือเรื่องเงินนะคะ จะมีคนมาช่วยเหลือเกื้อกูลคุณมาอุปถัมภ์คุณให้ผ่านพ้นช่วงวิกฤตนี้ไปได้นะคะ หรืออาจจะเป็นหัวหน้างานของคุณหรือเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ เป็นบุคคลที่คุณรักและเคารพ และก็พวกเขาเหล่านั้นนะคะ ก็รักและเอ็นดูเมตตาคุณเป็นพิเศษเช่นกันนะคะ บุคคลเหล่านี้ค่ะ บุคคลลักษณะแบบนี้นะคะ จะช่วยเหลือเกื้อกูลคุณให้คุณสามารถผ่านพ้นวิกฤตหรือว่าปัญหาครั้งนี้ไปได้อย่างแน่นอนค่ะ และที่สำคัญถ้าคุณอยากให้สำเร็จเร็วนะคะ คุณจงสร้างบุญสร้างกุศลนะคะทำบุญทำทาน คือไปช่วยเหลือคนก่อน แล้วคุณก็จะได้รับความช่วยเหลือจากผู้อื่นเช่นกันค่ะ